ก็สำหรับ JS ARTS กับมูลที่ MOA ไทยนะคะ เราก็มีหัวใจเดียวกันในเรื่องของการที่เราปรารถนาอยากจะสร้างสวรรค์บนพื้นพิภพ คือเรามองว่าสังคมปัจจุบันนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการที่วัตถุนำทางด้านจิตใจ ทำให้เราห่างหายจากความเป็นธรรมชาติไป การจัดดอกไม้แบบโคริงกะจะทำให้เรากลับมาสู่ความเป็นธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่เราได้อยู่กับดอกไม้ เราได้เพลิดเพลินไปกับความงามของดอกไม้ตามธรรมชาติ จิตของเราจะอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เราฝึกอยู่กับการอยู่กับปัจจุบันขณะ จิตของเราจะมีความสุขดื่มด่ำซาบซึ้งกับความงามที่เราได้สัมผัสหรือว่าพบเจอ ความงามนั้นคือพลังธรรมชาติที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ จะช่วยยกระดับจิตใจของเราอะค่ะให้สูงส่งขึ้น เมื่อจิตใจของเราสูงส่งขึ้น เราได้รับความสุขอย่างเต็มที่แล้ว เราก็จะปรารถนาที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุขเหมือนกับที่ตัวเราเองได้รับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพลังที่จะช่วยสร้างสรรค์สังคมในปัจจุบันนะคะ ที่มีความทุกข์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสงคราม ได้หันกลับมามีความสุขอย่างง่ายๆ ในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา ได้รับพลังชีวิตที่อยู่ในดอกไม้ การที่เราได้สัมผัสจับต้องดอกไม้จะทำให้เราเนี่ยค่ะ ได้มีการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า รู้สึกว่าตัวเรากับธรรมชาติมีการเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้คือพลังชีวิตที่จะทำให้เข้ามา เยียวยาจิตใจของเรา ทำให้เราได้รับพลังชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น เวลาที่เรามีความทุกข์ ความไม่สบายใจ ความหม่นหมอง อยากให้เราลองนึกถึงการจัดดอกไม้โคริงกะ ที่จะช่วยยกระดับจิตใจของเราอะค่ะ ให้กลับมามีความหวังมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง ดังชื่อของโคริงกะที่แปลว่าดอกไม้แห่งแสงสว่างค่ะ
ขอบคุณค่ะแอบคำถามคือการจัดดอกไม้โคริงกะไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การจัดดอกไม้แบบโคริงกะในเรื่องของความเรียบง่าย และการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ ดังนั้นดอกไม้ที่เราจัดไม่จำเป็นจะต้องหาซื้อเป็นต้นหญ้า
อืม
เป็นดอกไม้ข้างทาง แม้กระทั่งผักเราก็สามารถที่จะตัดแล้วก็นำมาจัดได้ สิ่งสำคัญก็คือกระบวนการในระหว่างที่เราจัดดอกไม้ค่ะ อยากให้เราได้เรียนรู้ธรรมชาติอย่างแท้จริง ให้เวลากับตัวเองผ่อนคลาย สบายๆ ค่อยๆทำ
อืม
ซึมซับรับพลังของความงาม เมื่อนั้นจิตใจของเราจะได้รับความสงบสุข ผ่อนคลาย
อืม
และเราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเองอะค่ะ มีคุณค่า มีความหมายต่อคนอื่น ผ่านผลงานการจัดดอกไม้ของเราค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย